วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Kerry Express นะครับที่เราเรียกกันคุ้นปากว่า Kerry นั่นแหละครับว่าทำไมก่อนหน้านี้เขาเป็นดาวรุ่งรับส่งพัสดุ แต่มาถึงวันนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาถึงขาดทุนไปกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท อันนี้แค่ครึ่งปีแรกนะครับเขาทำอะไรผิดไปตรงไหน แล้วเราสามารถเรียนรู้ได้จากอะไรบ้าง วันนี้ผมมาพูดถึง สาม ปัญหาที่เขาเจอหลักๆ ในตอนนี้กันนะครับ แล้วเราจะสามารถเอาบทเรียนนั้นนะมาปรับใช้กับธุรกิจเราได้ยังไงครับ โดยเริ่มแรกเลยนะครับ บริษัท Kerry เขาเป็นบริษัทสัญชาติฮ่องกงนะครับที่เข้ามาเริ่มทำธุรกิจรับส่งสินค้าในประเทศเราเนี่ยครับในปี สองห้าห้าหก ครับ ด้วยความที่ตอนนั้นนะครับ e-commerce หรือการซื้อขายออนไลน์นะครับมันได้เติบโตมากในประเทศเรานะครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีไปเป็นระยะเวลาหลาย ๆ ปีนะครับบริษัท Kerry Express ก็เลยได้อานิสงส์จากตรงนี้ไปด้วยนะครับทำให้เขาโตมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะครับติดต่อกันตั้งแต่ปีแรกเลยครับที่เขาเริ่มในปี สองห้าห้าหก นะครับ แล้วการขยายตัวเร็วแบบนี้สิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ เคอรี่เขารู้ดีครับว่าถ้าเขาขยายตัวเร็วแล้วเขาเป็นเจ้าใหญ่ มันจะมีคนเริ่มมาก๊อปปี้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เคอรี่ต้องทำในตอนนั้นก็คือเขาจะต้องขยายสาขาให้เร็วที่สุด เข้าถึงคนให้เร็วที่สุด เพื่อที่ไม่ให้คู่แข่งใหม่ๆ เข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดได้ครับ แต่ว่าการขยายสาขานะครับ มันไม่ได้มีแค่ขยายสาขาอย่างเดียวจริงไหมครับ เขาต้องซื้อรถ เขาต้องเช่าโกดังใหม่ เขาต้องทำอะไรใหม่หลายอย่างครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้นทุนมันเลยสูงมากครับ แล้วผู้บริหารของ Kerry Express ก็ต้องมาคุยกันใช่ไหมครับว่าที่จะเอายังไงต่อเพื่อจะระดมทุนได้ เพราะฉะนั้นในปี สองห้าหกสาม ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ บริษัท Kerry Express ก็ได้เอาตัวเองเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ครับ เพื่อจะระดมทุนจากตลาดในประเทศไทยนะครับสำหรับหลาย ๆ บริษัทนะครับ การเข้าตลาดหลักทรัพย์คือเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราจะได้ทุนจากตลาดมา โดยที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับ หลังจากที่เคอรี่สามารถระดมทุนจากตลาดได้เยอะนะครับ เขาก็มีความสุขจริงไหมครับ เพราะว่าผู้บริหารก็รวยขึ้น บริษัทก็มีทุนเยอะขึ้น แต่หลังจากนั้นแค่ สอง เดือนครับ ฝันร้ายของเคอรี่ก็ค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นมาครับ เพราะตัวธุรกิจเคอรี่เองในตอนนั้นนะครับ เกิดความระส่ำระสายมากครับทำให้นักลงทุนนะครับตั้งคำถามว่าบริษัทเคอรี่เนี่ยในอนาคตหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงครับ เอาง่ายๆเลยคือเขาไม่เชื่อนะครับว่าบริษัทเคอรี่เนี่ยจะสามารถโตได้อย่างที่เขาสัญญากับนักลงทุนว่าเขาจะทำได้นะครับทำให้ภายในไม่ถึง สอง ปีครับหลังจากที่เขาสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายใหญ่นะครับค่อยๆ ทยอยขายหุ้นของเคอรี่ออกไปนะครับทำให้หุ้นของเขาตกลงมากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับหนึ่งเลยผมเคยพูดหลายรอบมากนะครับว่าลูกค้า mass เนี่ยครับเขาค่อนข้างที่จะ sensitive เรื่องราคามากๆนะครับแล้วความจงรักภักดีนะครับเขาไม่ค่อยมีหรอกครับถ้าพูดกันตามตรงเลยนะครับโดยเฉพาะลูกค้าของเคอรี่ที่หลายๆ คนเขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันนะครับเขาจะต้องรักษาต้นทุนเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าบริษัทขนส่งไหน ให้โปรโมชั่นที่ดีกว่า เขาจะไปที่นั่นใช่ไหมครับเคอรี่เลยเจอปัญหานี้ครับมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ออกจริงครับเพราะว่าปกติครับบริษัทที่ทำธุรกิจประมาณเนี้ครับรับส่งพัสดุนะครับเขาจะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วตัว margin หรือตัวกำไรเนี่ยมีน้อยมากครับส่วนใหญ่แล้วไม่น่าจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กันนะครับถ้าเจอคู่แข่งที่มาตัดราคาอีก มันยิ่งทำให้กำไรมันน้อยลงไปเรื่อยๆครับยิ่งเขาทำธุรกิจไปเขายิ่งไม่เหลืออะไรครับปกติแล้วนะครับบริษัทใหญ่ๆถ้าเขาเจอปัญหาแบบนี้เขาจะทำได้อยู่แค่สองอย่างครับหนึ่งก็คือเขาจะต้องซื้อบริษัทเล็กนั้นไปเลยสองก็คือเขาจะต้องลดราคาทำให้บริษัทเล็กนะครับเขาไม่มีกำไรจนบริษัทเล็กเขาแพ้ไปเองนะครับผมคิดว่าบริษัทขนส่งตอนนี้น่าจะอยู่ในเฟสที่สองกันอยู่นะครับบทเรียนที่เราได้ก็คือผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าถ้าเราจะทำธุรกิจนะครับเราไม่ควรจะอยู่ในธุรกิจไหนที่ต้องแข่งกันที่ราคานะครับเพราะว่าถ้าจุดแข็งที่ลูกค้าต้องการจากเรานะครับคือราคาที่ถูกที่สุดเราไม่มีทางได้กำไรในระยะยาวหรอกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถึงแม้เราจะสามารถบีบคู่แข่งให้เขาออกไปจากธุรกิจไปได้แล้วหนึ่งคนใช่ไหมครับเดี๋ยวคนอื่นก็มาอีกครับสุดท้ายมันก็ไม่จบไม่สิ้นจริงไหมครับบริษัทสมัยนี้ทำกันเยอะนะครับโดยเฉพาะบริษัทส่งอาหารทั่วไปนะครับเช่น Food Panda มั่ง Shopee Food มั่ง Grab Food มั่งอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วแอปพวกนี้เขาไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเลยนะครับเขาแข่งกันที่ว่าใครมีโปรที่ดีกว่าเท่านั้นเองครับแล้วลูกค้าเขาก็ไม่ได้มีความจงรักภักดีอะไรกับแบรนด์หรอกนะครับเพราะว่าในแต่ละแอปเนี่ยเขาก็มีร้านค้าคล้ายๆกันนะครับถ้าแอปไหนหยุดทำโปรโมชั่นนะครับแอปนั้นจะต้องไปก่อนจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเห็นว่าธุรกิจไหนที่มันจะต้องแข่งกันด้วยราคาเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องเข้าไปตั้งแต่แรกน่าจะดีกว่านะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าที่เคอรี่เขาพยายามตีตลาดให้เร็วที่สุดนะครับเขาอยากที่จะครองตลาดและเขาจะสามารถเปิดบริการเข้าไปขายให้กับลูกค้าที่เขามีอยู่แล้วได้นะครับเพราะผมมั่นใจครับว่าตัวเขาเองอ่ะเขารู้ว่าธุรกิจรับส่งสินค้าเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่กำไรน้อยมากอยู่แล้วนะครับเขาเลยจะพยายามหารายได้จากช่องทางอื่นนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเขาก็จะมีเก็บค่าธรรมเนียมจากการเก็บปลายทางใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือว่าคู่แข่งเขาดักไว้ทุกทางแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมของการเก็บปลายทางนะครับลูกค้าถ้าจะใช้เคอรี่จริงๆอ่ะเขาต้องมีความเชื่อถือในตัวเคอรี่มากนะครับเขาถึงจะใช้ครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปครับเขาไม่สนหรอกครับเขาสนแค่ราคาเท่านั้นเองครับจริงๆแล้วไอเดียที่เคอรี่เอามาทำเนี่ยครับมันไม่ใช่ไอเดียอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับเพราะว่าไอเดียการทำธุรกิจแบบนี้เราก็เห็นทั่วไปครับเช่นในธุรกิจร้านอาหารนะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยปกติแล้วเขาจะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงมากครับในตัวของอาหารนะครับแต่กำไรที่เราได้มากกว่าก็คือเป็นพวกของเครื่องดื่มครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เขาทำได้คืออะไรครับเขาจะต้องใช้โปรโมชั่นให้กับอาหารเมนูหลักให้มันไม่ค่อยแพงนะครับเพื่อดึงให้เราเข้าร้านใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาค่อยขายเมนูที่เป็นเครื่องดื่มให้กับเราที่มีกำไรเยอะกว่าสูงมากนะครับยกตัวอย่างเช่นแมคโดนัลล์ครับของที่เขาขายให้เรานะครับต้นทุนที่ถูกที่สุดก็จะเป็นเป๊ปซี่นะครับเพราะมันไม่มีอะไรนะครับมันมีแค่หัวเชื้อของเป๊ปซี่ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็มาผสมกับน้ำนะครับมันก็กลายเป็นเป๊ปซี่หนึ่งแก้วแล้วนะครับซึ่งต้นทุนน้อยมากครับปัญหาอย่างที่เคอรี่เจอก็คือว่าเขาควบคุมต้นทุนได้ยากมากนะครับแต่การควบคุมต้นทุนที่ยากเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือว่าเขาไม่สามารถที่จะขึ้นราคาไปตามได้ครับ หลักๆที่ธุรกิจของ Kerry ครับที่เขาต้องการใช้ในแต่ละวันคืออะไรครับ น้ำมันจริงไหมครับ ซึ่งน้ำมันนะครับ ถ้าเราไม่ใช่ประเทศที่ผลิตน้ำมันอยู่แล้วนะเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าตอนไหนมันจะขึ้นจะลงนะครับ แล้วตอนที่น้ำมันขึ้นนะครับเคอรี่ไม่สามารถที่จะปรับค่าขนส่งได้เยอะพอๆกับน้ำมันไปได้นะครับ แต่ถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับ อย่างว่าครับเรื่องของต้นทุนพลังงานอ่ะมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้อยู่แล้วครับ ไม่ว่าเราจะเป็นบริษัทที่ใหญ่หรือว่าเก่งแค่ไหนนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าธุรกิจเรา mass แค่ไหนครับลูกค้ามันยิ่งจะ sensitive เรื่องราคามากแค่นั้นใช่ไหมครับ ถ้าเราขึ้น ห้า บาทเขาก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าเราขึ้น สาม บาทเขาก็เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรที่มันจำเป็นมากเหมือนกับอาหารที่เราต้องซื้อทุกวันนะครับ เพราะว่าสินค้าแบบนั้นน่ะคนเขาต้องซื้อตลอดอยู่แล้วครับ ไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับ แต่นั่นมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมธุรกิจพวกนั้นเขาถึงกล้าขึ้นราคาครับ เป็นเพราะว่าเขาไม่มีคู่แข่งไงครับ เขาเลยขึ้นราคาได้ตามใจชอบครับ ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือลงอ่ะ คนก็ต้องซื้อจากเขาอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นในร้านนี้หรืออีกร้านหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าของหมดอยู่แล้วครับ แต่เคอรี่เขาไม่ได้มีอภิสิทธิ์แบบนั้นนะครับ แต่เอาจริงแล้วอ่ะผมคิดว่าเขาก็อยากขึ้นแหละ แต่เขาขึ้นไม่ได้นะครับ ผมเลยคิดว่าสิ่งที่เคอรี่ทำได้ในตอนนี้คือเขาจะต้องแบกรับต้นทุนจนกว่า มันจะมีอะไรดีขึ้นในสภาวะของเศรษฐกิจโลกนะครับทำให้เขาสามารถไปเอากำไรจากที่เขาขาดทุนมาได้นะครับ เรามาคุยกันถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังนิดนึงนะครับว่าในวิดีโอนี้เราเรียนรู้อะไรไปบ้างครับหนึ่งก็คือการทำธุรกิจนะครับ เราไม่ควรทำธุรกิจที่เราจะต้องแข่งกันที่ราคาใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าลูกค้าเขาต้องการแค่ราคาจากเราเนี่ยราคาที่ดีที่สุดจากเราเนี่ยเราไม่มีทางชนะได้ในระยะยาวหรอกครับ เพราะว่ามันจะมีคู่แข่งที่เกิดใหม่มาเรื่อยๆนะครับที่เขาพร้อมที่จะขายถูกกว่าเราครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันไม่จบไม่สิ้นหรอกครับสองคือเราต้องสามารถสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจเราได้ครับ ให้ลูกค้าเขารู้นี่ครับว่าสิ่งที่เขาได้จากธุรกิจเราเนี่ยแล้วเขาไม่ได้จากธุรกิจอื่นเนี่ยมันคืออะไรครับ มันต้องชัดเจนนะครับ เพราะถ้าลูกค้าไม่เห็นภาพนะครับเขาก็ไม่มีเหตุผลมากพอที่ต้องจะต้องซื้อกับเราจริงไหมครับสามก็คือเราจะต้องเตรียมตัวกับอะไรที่มันไม่คาดฝันนะครับ เพราะว่าในการทำธุรกิจนะครับมันมีอะไรหลายอย่างมากนะครับที่เราไม่สามารถจะควบคุมมันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสภาวะของเศรษฐกิจกฎหมายใหม่ หรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวกับสิ่งที่มันแย่ที่สุดไว้ก่อนนะครับ เราเลยจะเห็นนะครับว่าบริษัทที่สามารถผ่านในช่วงของโควิดได้ คือบริษัทที่เคยผ่านสมัยต้มยำกุ้งมาแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบริษัทพวกนั้นน่ะเขาเคยผ่านจุดที่ยากที่สุดมาแล้วไงครับอ่ะสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคุยกับผมได้ในคอมเมนต์ได้นะครับ